ถ่ายเห็น มาปลูกยางนาทุกคน สั่งมา1,000 ต้นนะ สวัสดีค่ะทุกคน มาดูกันว่ายางนาเราจะรอดไหมรอดจ้ะเพราะว่าอันนี้ ไม้ป่า แต่ก่อนเราปลูกทุเรียนจ้ะ ลงระบบน้ำเต็มเลยแต่ตอนนี้ทุเรียนเราน้องไปแล้วน้องตุยหมดแล้วจ้ะ นี่เลยค่ะไม้ป่าเมื่ออันนี้แค่3 ปีนะทุกคนแค่3 ปีนะ จากแม่ค้าขายผ้าประตูน้ำเราก็ยังขายค่ะ อันนี้เรามางานขาวดำเราก็เลยมาปลูกต้นไม้มาดูกัน เราสั่งมา1,000 ต้นเด้อ เราลง1,000 ต้นรอบนี้ ต้นไม้ที่สั่งมารอบที่แล้วอ่ะ3 ปีที่แล้วสั่งมา5,000 ต้น ไม่รู้น้องรอดกันกี่ต้นนะทุกคนมาดูแต่ยังไม่ได้นับหรอกว่ารอดกี่ต้น ให้มันใหญ่ก่อน ใครอยากมาดูก็มาดูได้นะ เปิดให้เข้าชมฟรีเด้อ ดูต้นไม้ก่อนค่ะ3 ปี ต้นสักมีต้นสักต้น พยุงต้น อะไรมั่งวะ โอ้ย
ฮอกกอนี
ฮอกกะนีอย่างอีก
ไม้แดง
ไม้แดง
พยอม
ไม้เต็งรังพยอมโอ้ยจากเอียงเนี่ยแหละ
10 กว่าอย่าง
10 กว่าอย่างเลยค่ะ อันนี้คือ ทุกคนไม่ได้คาดหวังอะไรนะปลูกอะ เอาเพราะอะไรไหมล่ะมันจะโดนอะไร เอาอีก
เพิ่งนาทีเดียว
เอาเหรอ เอาอีกก็ได้ คือ ในความคิดอะ ทำนาก็ทำอยู่นั่นแหละก็ไม่เห็นมีใครรวยด้วยทำนาเนี่ยอันนี้คนอื่นรวยก็รวยนะแต่ว่ารอบข้างเราไม่เห็นมีใครรวยนะทำนาทุกคนก็เลยคิดว่าโอ๊ย สมบัติที่พ่อให้มาก็เลยไม่รู้จะแบบว่าจะทำอะไรเนาะก็เลย เพราะว่าเรามีที่แปลงหนึ่งอะพูดได้หลายเนาะรวย ที่แปลงหนึ่งอะเราได้ ตอนนั้นเราก็ปลูกไผ่ไว้เราก็ได้กินไผ่ทุกปีเนาะเราก็เลยคิดว่าโอ๊ย ไม่ต้องไปทำหรอกไร่นาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนไงทุกคนก็เลยว่าปลูกต้นไม้ดีกว่าทำอะไรก็ได้ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ ว่าจะเอาต้นไม้ไปทำอะไรหรืออะไรแต่ตอนนี้ไปดูเขาปลูกกันแบบว่า กินเห็ดกันอ่ะทุกคนเราก็เลยเป็นคนชอบกินเห็ดอันนี้บอกเลย เพราะว่าชอบกินเห็ดอ่ะ ก็เลยปลูกยางนาดีกว่า เพื่อเราจะได้เก็บเห็ด ถ้าเห็ดออกเลยจะไม่เดี๋ยวจะ พาดูเห็ดเด้อ แต่ทางนู้นลงเห็ดแล้วเนาะ ทางนู้นเราลงเชื้อเห็ดแล้วเด้อ เดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มอยู่ ทางนู้นลงเชื้อเห็ดแล้ว อันนี้ต้นยางนานี่เขาบอกว่าลงเห็ดไปด้วยแล้วเนี่ยลงเชื้อแล้วนะเนี่ย ลงแล้วต้องลงอีกหรือเปล่าไม่รู้ก็ลงแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะสั่งเชื้อเห็ดมาอีก พันต้นนี้ไม่รู้จะพอปะถ้าไม่พอก็ปลูกก็สั่งมาอีกปุ่นนี้ เหมือนที่เยอะ แต่ไม่เยอะหรอก
สาม
ดูกล้วย กล้วยยังตาย
กล้วยนี้อยู่เพื่อลูก
อยู่เพื่อลูกอะไรวะ
อยู่เพื่อลูกเดี๋ยวลูกมันก็จะแตกขึ้นมา
เอามาตัดแม่คือมาตัด
มันไม่ตายนะเนี่ยมันไม่ตาย
ไม่ไหนมันไม่ลูกหรอ
เดี๋ยวมันก็แตกหน่อขึ้นมาไงก็เพื่อลูกเล็กๆของมันน่ะ
ไม่มันก็ตัดมันก็ตัด
เออ
เห็นไหม